เอาแล้วครับ neta v ii จัดโปรใหม่อีกแล้วนะครับ ลดราคาสู้ตายนะครับ ลดอีกหลักแสนนะครับ ไปดูกันว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าเลขสี่นำหน้าแล้วนะครับ โอเคไปดูข้อมูลที่ผมหามานะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้รับข่าวนะครับจาก neta นะครับ neta V เขาปรับลดราคานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดตัวนะครับเป็น neta X นะครับ เปิดราคาไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ครับ เปิดราคาไปแล้วนะครับ ตัวเริ่มต้น เจ็ดสามเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวท็อป เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวท็อปของเขาเนี่ยก็จะไปเท่าตัวเริ่มต้นของ Atto สาม นะครับ ทีนี้ก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ อ่าเล่าข่าวไปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ neta V นะครับ ขออนุญาตเปิด Auto Life Thailand นะครับ นี่ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะครับ ก็คือ Auto Life Thailand เนี่ยเขาลงตัวเลขราคาไว้แหละนะครับ นี่ครับ จากเดิมนะครับ จากเดิมตัว neta Light เนี่ยนะครับ neta v ii Lite เนี่ยเขาปล่อยอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้คือราคาเต็มนะ ก่อนที่เขาจะลดหลัก สองหมื่น นะครับ ที่เขาแข่งกับ Dolphin ตอนนี้อัปเดตก็คือลดอีกแล้วนะครับ ลดไปเนี่ยส่วนลดแสนสองนะครับ เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ตัวท็อปของเขาตัว Smart นะครับ จาก ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดีจัดเลยนะครับ เป็นเลขสี่แล้วนะครับ ตอนแรกยังเป็นเลขห้านำอยู่นะ ตอนนี้เลขสี่แล้วนะครับ เป็นไง แถมอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงนะเพื่อนๆ ข้อมูลอยู่ตรงไหนวะ อ่า เห็นแล้วครับ นี่ครับ รับประกันตัวรถ ห้า ปี warranty แสนห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ประกันแบต แปด ปี แสนแปดกิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ neta เอ ซี Wallbox นะครับ charger พร้อมติดตั้ง แล้วก็ฟรีประกันภัยรถยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ สุดยอดนะครับ ราคาโคตรโหดนะครับ ลดกันกระจุยกระจาย แล้วก็มีตรงนี้ครับที่เปรียบเทียบนะครับ กับตัวอื่นๆนะ ผมชอบมากนี่นี่เปรียบเทียบนะครับ ก็จะมีสี่รุ่น มีวูหลิงบิงกัวนะครับ บิงกัวนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หนึ่งเก้า กับ สี่สี่เก้า นะครับ แล้วก็ neta V เนี่ย สี่สองเก้า กับ สี่ห้าเก้า เนี่ยราคาไม่ไต่กันเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็น้องง่วงครับ สี่เจ็ดเก้า กับ สี่เก้าเก้า นะครับ ราคาเนี่ยก็จะแพงกว่าเขาเลย ระหว่าง สาม ตัวนะครับ แล้วก็ dolphin ครับ ห้าห้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ กับ หกเก้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า ถ้า สี่ ตัวเนี้ยดีสุดมันเป็น dolphin อยู่แล้วครับ เพราะว่าเกรดเขาจะท็อปกว่านะครับ พอราคาตอนแรกเนี่ย neta V เนาะเขาตั้งไว้ประมาณนี้เนาะ ห้า กว่า แล้ว Dolphin เนี่ยอยู่ที่หกกว่าเจ็ดกว่าครับพอ Dolphin ลดลงมามาสู้กับตัวนี้ครับเขาโดดลงมาแย่ง กลุ่มลูกค้ากันกับ Neta V ทีนี้ Neta V ทำยังไงก็ลดไป สองหมื่น ก็ยังเป็นเลขห้าอยู่ทีนี้ไม่ไหวยอดสงสัยไม่เดินไปลดเป็นเลขสี่ไปแข่งกับพวกนี้ดีกว่านะครับเออเหมือนแบบ จากอยู่ดิวิชั่นหนึ่งหนีไปอยู่ดิวิชั่นสองดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่ายอดจะเป็นยังไงนะครับก็ เขาเลือกนะครับเขาเลือกใช้การตลาดแบบนี้ก็โอเค ผู้บริโภคก็ ทำใจนะครับซื้อดีหรือไม่ซื้อดีหรือว่าจะซื้อตอนไหนดีนะครับถ้าสี่ตัวนี้นะครับ Dolphin นะครับดีสุด <laughs> แต่ถ้าราคาไม่ถึง Dolphin ลดลงมาหลักแสนก็เป็น Neta V ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ระยะทางมันก็สองตัวนี้มันก็ไล่ๆกันนะระหว่างตัวเริ่มต้นนะ ตัวเริ่มต้นกับกับตัวเนี้ยนะครับเพราะตัวท็อปมันโหดไปเลยนะครับ อ่าโอเคเพื่อนๆตามนี้นะครับแล้วก็มีตัวเก่าด้วยตัวเก่า เจนหนึ่งอ่ะ Neta V หนึ่งอ่ะเหลือ สี่แสนก็อีก เก้าพัน บาทนะครับโอ้โห จริงๆน่าจะเป็นเลขสามเก้าเก้าเก้าไปเนาะเลขดีเลยนะครับอันนี้ยังถือว่าแบบสี่อยู่ถ้าเป็นเลขสามเก้าเก้าเก้านี่ผมว่า ได้เรื่องนะแล้วก็แล้วแต่นะเพื่อนๆที่ชอบ วี หนึ่ง นะครับหรือว่า วี สอง หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับก็จัดไปนะตังของพวกคุณนะครับ <laughs> โอเคโอเค นะครับ ฝาก ลิงก์นะครับประกันรถยนต์หน่อยแล้วกันเพื่อนๆ ฝากประกันภัยหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆที่อยากซื้อประกันแบบเปิดปิดไทยวิวัฒน์นะครับลองดูนะครับเขาก็จะเป็นแบบเสียบปลั๊กเปิดเสียบเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้แล้วกันเขาจะมี YouTube อ่ามีวิดีโออยู่นะครับ นี่ครับก็เป็นอะแดปเตอร์เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับเสียบ แล้วก็ลงแอปนะครับใส่ข้อมูลใช่ไหม จิ้มตรงนี้นี่นี่นี่ครับกล่องจิ้มเข้าไปปึ๊บ กดปั๊บแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาขับนะครับมันก็จะนับถอยหลังแบบนี้นะครับเนี่ยนับถอยหลังแบบนี้นะครับเวลาก็จะเดินนะครับถ้าเราหยุดรถ เขาก็เวลาหยุดนะครับก็ซื้อเป็นชั่วโมงแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าดีกันแล้วกันนะครับราคาก็ค่อนข้างดีเนี่ยเพื่อนๆดูราคาดิ นะครับราคาก็ถือว่าไม่แรงนะเนี่ยห้าสิบชั่วโมงนะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับบางคนแทบจะไม่ได้ขับเลยอะจอดไว้เฉยๆก็ซื้อแบบนี้ก็คุ้มนะ เออขับทีค่อยคิดตังค์นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวแปะไว้ให้ครับที่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆเลือก ลิงก์อื่นๆก็มีนะ นอกจากที่ผมจะแปะไว้ให้เนาะอื่นๆน่าสนใจก็จะมี สมัครบัตรเครดิตออนไลน์ครับหมวดสีแดงๆเนี่ยสามารถกดขอสินเชื่ออื่นๆได้เลยนะครับก็จะมีสินเชื่อบ้านด้วยนะสีม่วงๆนะครับหรือว่าสินเชื่อรถยนต์ครับสีส้มๆ อุปกรณ์กีฬาสีเขียวนะครับ แล้วก็ ไอ ที สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อื่นๆเบ็ดเต็ด ก็จะเป็นพวกห้างดังนะครับ ช้อปปิ้งอื่นๆ Lazada Shopee เก็บคูปอง ซี เอ็ด บี ทู เอส เนี่ย ลองดูแล้วกัน แบรนด์ต่างๆ เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ โอเคครับ รถไฟฟ้าก็ค่อยๆดู ค่อยๆดูนะครับ มีเงินก็เอาเท่าที่เพื่อนๆชอบ แล้วก็เผื่อเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างเรื่องแบตไปด้วยนะครับ โอเค ค่าประกันด้วยนะครับ โอเคครับ